ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์สมาชิกรัฐสภา กับผมขออภิปรายสนับสนุน ร่างพระราชบัญญัติ ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมเกี่ยวกับการจัดตั้งสำนักงานนโยบายที่ดินแห่งชาติ เพราะว่า เรื่องที่ดินเป็น เรื่องที่มีปัญหามากทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองในป่าในน้ำนะครับที่สำคัญ ที่จังหวัดชัยภูมิที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น ก็มีพื้นที่หลายๆอย่างที่มีปัญหา โดยเฉพาะหมู่บ้านหลายหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านมีวัดมีโรงเรียน มีหมู่บ้านมีที่อยู่อาศัยแต่ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ จากการสืบทราบประวัติ ว่าสมัยก่อนประมาณเกือบหนึ่งร้อยปีมีการอพยพราษฎรจากปัญหาน้ำท่วมมาอยู่บนพื้นที่ดอนพื้นที่เนินนะครับเป็นหมู่บ้านมาตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งร้อยปีบัดนี้ไม่สามารถที่จะออกเอกสารสิทธิ์ได้ผมยกตัวอย่างเช่นที่อำเภอคอนสวรรค์ก็หมู่บ้านดอนไข่ผำที่อำเภอเมืองชัยภูมิหมู่บ้านใหม่พัฒนาอยากจะฝากคณะ กรรมการ นโยบายที่ดินแห่งชาติได้หาทางช่วยเหลือเพราะผมเป็นผู้แทนราษฎรมาเกือบสามสิบปีเก้าสมัยนะครับแก้ไขมาโดยตลอดแต่ไม่สามารถ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดังกล่าวได้ ในบางแห่งบางพื้นที่ครับชัยภูมิมีป่ามีเขามาก มีพื้นที่ป่าสงวนพื้นที่อุทยานแห่งชาติที่ ราษฎรอยู่ทำมาหากินก็อยู่ดีวันดีคืนดีก็เป็นผู้ต้องหาบุกรุกที่ดินทั้งทั้งที่เราคงจะต้องพิสูจน์กันชัดเจนว่า เขาอยู่มาก่อนกฎหมายที่ดินหรือหรืออยู่หลังกฎหมายที่ดินแต่ในปัจจุบัน เจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้กฎหมายอย่างเดียวนะครับดำเนินคดีติดคุกต่างๆซึ่งผมเห็นว่าไม่เป็นธรรมควรจะให้โอกาสใช้นโยบายแก้ปัญหาโดยทางการปกครองนะครับจัดหาที่อยู่ให้ใหม่และให้ราษฎรอบรบ อบรม เคลื่อนไปอยู่ที่ใหม่นะครับอาจจะมีค่า ทดแทนชดเชยต่างๆไปนะครับ สำหรับ อุทยานแห่งชาติหรือป่าไม้ผมฝากอีกอันหนึ่งครับคือ มันอยู่เชิงเขาพื้นที่เชิงเขา มีสปก.มีอุทยานมีที่ป่าไม้ เป็นที่แห้งแล้งอยากจะให้ทำเป็นแหล่งน้ำขนาด กลางขนาดใหญ่แต่ทำไม่ได้เพราะว่าติดปัญหาอุทยานติดปัญหาป่าสงวนอยากจะให้มีคณะกรรมการร่วมกันเพราะว่าการจัดทำแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิอำเภอแก้งคร้อชัยภูมิครับ มีพื้นที่เชิงเขาไม่ว่าจะเป็น ที่ภูเขาภูทอกที่บ้านแท่นภูผาแดงที่แก้งคล้อนะครับภูแลนคา ถ้าเราได้สร้างแหล่งน้ำขนาดใหญ่ไว้ก็จะทำลดให้ลดปัญหาแห้งแล้งลดปัญหาน้ำท่วมเป็นแหล่งประมงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้อยากจะให้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติรับไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับอีกนิดหนึ่งครับมีราษฎรร้องขอมาว่าที่บ้านป่าชาติอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิมีราษฎรที่ถูกอพยพมาจาก พื้นที่ทำกินเดิมมีปัญหา แต่ให้เช่านะครับเช่ามาสิบกว่าปีปรากฏราษฎรฐานะไม่ดีไม่มีเงินที่จะผ่อนส่งขณะนี้กำลังจะถูกดำเนินคดีขับไล่นะครับความจริงเรื่องเช่าก็ตัดไปซะยกให้เขาเพราะเขาอยู่มาสิบห้าปีแล้วนะครับผม ใช้เวลา
ครับ
เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ